แจกวิธีเลิกจนตอนที่ หก ตอนนี้จะมาพูดถึงการดูแลค่าใช้จ่าย แล้วมันจะเป็นไอเดียให้คุณอ่ะมีเงินเหลือในที่สุด มันก็จะมีไอเดียพื้นฐานนะในการควบคุมค่าใช้จ่าย แต่ส่วนใหญ่คนจะทำไม่ได้กัน ไอเดีย ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือจะเป็นเงินหกกระปุก ค่าใช้จ่ายจำเป็น ห้าสิบห้า ออมสิบ สามสิบ ลงทุนสิบ ห้าเองสิบแบ่งปันสิบ แต่อย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเอาคำว่าหนี้สินไปรวมกับค่าใช้จ่ายหนี้บ้านหนี้รถก็เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เป็นเหตุผลว่าทำไมไอเดียต่างๆถึงใช้ไม่ค่อยได้ ไอเดียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ให้คุณตัดคำว่าหนี้สินออกไปก่อน แล้วคุณมาเริ่มต้นควบคุมค่าใช้จ่ายแบบนี้ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบ fix แบบที่สองเนี่ยจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ แบบ fix เนี่ยจะเป็นแบบคงที่ที่คุณเนี่ยไม่สามารถลดมันได้จริงๆ ค่าดูแลลูก ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ แบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณสามารถลดหรือเพิ่มตามรายได้ของคุณได้ ค่าอาหารลูกไปโรงเรียน ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่หรือคนที่คุณรัก ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเช่นไปกินข้าว แบบเนี้ยคุณสามารถเพิ่มหรือลดตามรายได้ของคุณได้ โดยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ เอาอย่างนี้ลูกผมก็ได้ค่าอาหารแต่ละเดือนไม่เท่ากันดิ แล้วพ่อแม่ผมจะคิดกับผมว่ายังไง ก็ดีแล้วไง นายก็สอนลูกนายบริหารเงินสิ เพราะโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครได้รายได้เท่าเดิมทุกเดือน ส่วนเรื่องพ่อแม่เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าคุณลำบาก เขาจะได้จัดการชีวิตตัวเองและเลิกเล่นหวย เมื่อคุณควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีเนี่ย คุณจะมีตังค์ใช้หนี้และคงเหลือบรรทัดสุดท้ายได้มากขึ้น และเมื่อคุณมีเงินเหลือมากขึ้น คุณก็ซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาได้ พาพวกเขาไปเที่ยวตามสัญญา นี่คือหนทางเดียวที่คุณจะทำมันได้ไม่ใช่เหรอ